Freed โปร สี่พันห้าร้อย นะครับ ทรงหล่อๆเลย จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไวแบน ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ใส่เบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะจ๊ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ น้ำมันโซฮอล์เก้าห้านะครับ คันนี้จูนน้ำมันโซฮอล์เก้าห้านะฮะ ก็โปร สี่พันห้าร้อย โปรสิ้นปีนะครับ ดูหน้าเพจได้เลยนะฮะ โปรแรงๆนะครับ ก็ ทำครบจบ ประหยัด แรงนะฮะ อยากเพิ่มประสิทธิภาพรถก็จัด กันได้เลยฮะ อ่ะ ก็ เดี๋ยวมาดู speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ เห็นไหมเอ่ย หน้าจอผมมันมองไม่เห็นละ มา speed test นะครับ ไป ล้อสิบห้าท่อใบหนึ่งนะจ๊ะ Freed หลอกเกียร์นุ่มด้วยนะ Freed เร่งแซงไม่มีกำลัง เกียร์เปลี่ยนไว แก้ได้หมดนะจ๊ะ โอ้ โอ้ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Honda Freed นะฮะ ลองดูครับ มีอะไรแตกต่างจากรถบ้านนะฮะ อัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ ก็โปร สี่พันห้าร้อย ถึง วันที่สามสิบเอ็ดธันวานะฮะ ปีใหม่ไม่หยุดนะ ปีใหม่ไม่หยุดนะจ๊ะ หยุดทุกวันพุธตามปกตินะฮะ แต่ว่าปีใหม่ช่วงปีใหม่ไม่หยุดเลย นะฮะ โอเค ก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง ติดตามได้ทั้งสี่ช่องทาง Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda นะฮะ สี่ช่องทางแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้ว หรือไม่ก็ดูใต้ description นะฮะ แนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วนะจ๊ะ โอเค ก็ส่งงานครับ ขอบคุณครับ